สื่อมวลชนและก็เรียน คณะกรรมการ การแรงงานรัฐสภานะครับ กับผมเป็นตัวแทนจาก สหภาพแรงงานบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนนะครับคือที่มาวันนี้ก็คือจะมาขอความกรุณาท่านให้ช่วยเรื่องการรับรอง กรรมการสหภาพซึ่งว่า ได้เลือกตั้งมาแล้วตั้งประมาณ5 เดือนครับแต่ยังดำเนินการอะไรไม่ได้ก็เลยไม่รู้เลยละเอียดว่ามันเกิดจากอะไร ทางสหภาพชุดเก่าก็ได้ส่งเรื่องไปที่กรมสวัสดิ์ ทีนี้ทางกรรมการชุดใหม่ก็ไม่รู้รายละเอียดอะไรสักอย่างหนึ่ง ก็ไปขอสอบถามก็บอกว่าเป็นความลับ ฉะนั้นผมก็เลยมาขอความกรุณาทางคณะกรรมการ การแรงงาน รัฐสภาช่วยกรุณาดำเนินการเรื่องนี้ด้วยครับผม เอกรันเกตครับ
เอกรัฐ ครับกับเรียนสื่อมวลชนนะครับผมสฤษดิ์พงษ์เกี่ยวข้องประธานคณะกรรมาธิการการแรงงาน นะครับก็ตามที่ได้รับฟังจากท่านตัวแทน ของสหภาพแรงงานของ AOT ท่านสรันนะครับแล้วก็คณะกัน มากันหลายคนในวันนี้ครับซึ่งได้ยื่นหนังสือผม เป็นการลงนามของรักษาการประธาน สหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน หรือว่า AOT นะครับก็คือลงชื่อของท่านประจวบ คงไมลิกนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ครับที่จริงแล้วเดี๋ยวกรรมการการแรงงานก็จะรับเรื่องนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะนำไป สอบถามเชิญบุคคลที่เกี่ยวข้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มาดูว่าในสภาพทางกฎหมาย ข้อบังคับนั้นเนี่ย ทำไมมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นได้ คือสรุปง่ายๆก็คือ มีการเลือกตั้งสหภาพแรงงาน ของ AOT แต่ปรากฏว่าพอเลือกได้เสร็จแล้ว สหภาพแรงงานชุดเก่าเนี่ยไม่ออก นะครับแล้วก็ในกระบวนการเนี่ยก็มีการรายงานไป ในส่วนของกระทรวงแรงงานแล้วก็ ผมยังไม่แน่ใจนะครับที่ผมได้ข่าวเชิงลึกมาก็มีข้อพิรุธหลายอย่างเดี๋ยวก็ จะดำเนินการให้ แล้วก็ผลประการใดเดี๋ยวก็ค่อยจะนำเสนอข่าว ในโอกาสต่อไปว่า เป็นเรื่องของการทำผิดกฎหมายในเรื่องของการปลอมแปลงเอกสารหรือไม่ นะครับแล้วก็ องค์กรของ AOT เนี่ย บริษัทท่าอากาศยานไทย จำกัดนั้นเนี่ยเป็นบริษัทค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็ มีมาตรฐาน นะครับเพราะฉะนั้นการที่ปล่อยให้เหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นนั้นเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีแน่นอนนะครับก็ขอรับเอาไว้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับ ก็วันนี้มี3เรื่อง จากเรื่องที่1รับ หนังสือร้องเรียนของ AOT ไปแล้วนั้นเนี่ย เรื่องที่2เนี่ยครับวันนี้เป็นเรื่องสำคัญและก็เป็นเรื่องด่วน นะครับมีการประชุมกันในส่วนของคณะกรรมการการแรงงานที่จริงแล้ววันนี้ตั้งใจว่าจะมีการประชุมลับในส่วนของกรรมาธิการด้วย นะครับเรียนสื่อมวลชนนะครับว่าวันนี้จากสถานการณ์ ในเรื่องของชายแดนกัมพูชาไทยนั้นเนี่ย มีการส่งผลต่อความมั่นคง ของประเทศเรามากในเรื่องของปัญหาแรงงานกัมพูชา ซึ่งเราได้รับรายงานว่าเรามีแรงงานถูกต้องอยู่ ประมาณ 540,000 คน พูดง่ายๆว่าถ้า 540,000 คนเนี่ยกลับกัมพูชากดดันให้กลับไปหมดเนี่ยครับ รัฐบาลไทยจะเอาแรงงานจากไหนมา ทดแทน 540,000 คน มันโตกว่าจังหวัดหลายจังหวัดในประเทศไทยนะครับที่มีประชากรไม่ถึง 500,000 คน เรื่องนี้สำคัญมาก จึงมีแนวทางวันนี้ในส่วนของกระทรวงเนี่ยได้มอบหมายผู้มาชี้แจงเนี่ยซึ่งไม่มีอำนาจตัดสินใจ ในระดับผู้เชี่ยวชาญ คณะกรรมการ หนังสือออกหนังสือเชิญปลัดกระทรวง แต่ปรากฏว่าปลัดกระทรวงมอบระดับผู้อำนวยการมา ซึ่งไม่ใช่เป็นผู้ที่กำหนดนโยบายตัดสินใจไม่ได้แน่นอน เนี่ยครับผมก็เลยบอกว่าที่จริงแล้วในวันนี้ สภาผู้แทนราษฎรวุฒิสภา เรามีกฎหมายอำนาจเรียกแล้วนะครับ ก็ไม่อยากจะใช้กฎหมายอำนาจเรียกเต็มตามมาตรฐานการบังคับ ก็ให้โอกาสนะครับก็จึงต้องเสียเวลา ในการที่จะนัดประชุมใหม่ในวันพฤหัสหน้า นะครับในหัวข้อเรื่อง แนวทางการบริหารจัดการแรงงานต่างด้าว อันเนื่องมาจากสถานการณ์ความไม่สงบบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา นะครับจะมีการเชิญหน่วยงานนะครับ ที่มีความเกี่ยวข้องและก็มีการ จะประชุมในเชิงลึกแล้วก็ประชุมในเป็นข้อมูลลับด้วย นะครับเช่น ในเรื่องของแผนการรักษาความมั่นคงด้านแรงงาน นะครับเพื่อรองรับภาวะวิกฤตฉุกเฉินของประเทศไทย อันเนื่องมาจากความไม่สงบเนี่ยเราจะมีการตั้ง อาจจะมีตั้งศูนย์บริการ เฉพาะกิจชั่วคราวเนี่ยในส่วนของกระทรวงแรงงานหรือไม่ นะครับก็จะต้องเชิญนะครับหน่วยงานเช่นปลัดกระทรวงมหาดไทย ปลัดกระทรวงการต่างประเทศปลัดกระทรวงแรงงาน นะครับเลขาธิการความมั่นคงแห่งชาติ และผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง นะครับอันนี้หน่วยงานหลักๆนะครับที่จะเข้ามาประชุมนะครับเพราะฉะนั้นแต่ละเรื่องเนี่ยครับเราได้กำหนดประเด็นหัวข้อไว้6เรื่องด้วยกันนะครับ เรื่องที่1นะครับเป็นประเด็นที่เราต้องส่งไปให้ล่วงหน้านะครับแต่ว่าในเชิงลึกนะครับก็ยังไม่ แถลงข่าวในรายละเอียดเช่น รัฐบาลควรมีแนวทางป้องกันไม่ให้เกิดวิกฤตการว่างงานของแรงงานไทยอย่างเป็นรูปธรรมได้อย่างไร นะครับอันนี้ก็จะต้องตอบเมื่อกี้เราประชุมมาเนี่ยข้อมูลตัวเลขความแน่นอนแน่ชัดไม่มีนะครับแรงงานแฝงที่อยู่นะครับร่วมๆ2 ล้านคนเนี่ยจะทำอย่างไร นะครับเดือดร้อนทั้งนายจ้างด้วยนะครับเดือดร้อนทั้งแรงงานด้วยนะครับแรงงานไทยด้วยเรื่อง รัฐบาลควรปรับสมดุลด้านแรงงาน เนื่องจากปัจจุบันมีจำนวนแรงงานกัมพูชาที่ถูกต้องตามกฎหมายตามที่ผมเรียนนะ540,000 คนนะครับและหากมีการผลักดันแรงงานกัมพูชากลับประเทศนะครับจะส่งผลให้ประเทศไทยขาดแรงงานจำนวน มากนะครับดังนั้นรัฐบาลไทยควรมีแนวทางหรือมาตรการรองรับการเกิดปัญหาดังกล่าวในอนาคตโดยการสร้างแรงจูงใจให้แรงงานไทยทำงานในประเทศมากกว่าการทำงานต่างประเทศหรือทดแทนแรงงานที่ขาดแรงงานจากการส่งแรงงานกัมพูชา กลับประเทศต้นทาง เรื่องที่3รัฐบาลควรจัดเก็บอัตลักษณ์ของแรงงานต่างด้าวทุกสัญชาตินะครับโดยเฉพาะเริ่มต้นในขณะนี้ต้องมีมาตรการเร่งด่วนในเรื่องของการ ทำระบบจัดเก็บอัตลักษณ์ของแรงงานกัมพูชานะครับซึ่งตรงนี้ก็มีการเสนอไปแล้วนะครับ เรื่องต่อมานั้นเนี่ยครับรัฐบาลควรนำปัญญาประดิษฐ์นะครับหรือ AI นะครับมาปรับใช้เพื่อติดตามแรงงานต่างด้าวระหว่างที่พำนักอยู่ในประเทศไทยแบบเรียลไทม์ทั้งระบบอะไรประมาณนี้ครับ เรื่องที่5คณะกรรมการเสนอแนะให้รัฐบาลพิจารณาทบทวนมติ คณะรัฐมนตรีวันที่ 22 กรกฎาคม 2568 ที่ผ่อนผันให้แรงงานต่างด้าวทำงานต่อในประเทศไทยโดยเฉพาะแรงงานกัมพูชาเนี่ยครับเว้นแต่จะมีข้อยกเว้นพิเศษของคณะรัฐมนตรีมีมติเป็นกรณีกรณีไป ซึ่งตรงนี้ก็ต้องไปทบทวนว่าถ้าเราไม่ต่ออายุ ให้กับแรงงานกัมพูชาเนี่ยมันจะเดือดร้อนมันจะกระทบอย่างไรเพราะฉะนั้นวันนี้เราผ่อนผันนะครับแล้วก็กัมพูชาเนี่ยก็ ประกาศเย้ยวว่า เรียกแรงงานกัมพูชากลับประเทศให้หมดอย่างนี้ครับ เหมือนกับการได้ใจของผู้นำกัมพูชาว่าเขาไม่ง้อประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นประเทศไทยเนี่ยในเชิงข่าวในเชิงยุทธศาสตร์ในเรื่องของแรงงานเป็นสิ่งสำคัญมากเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมีการ ตอบโต้ในเรื่องของแรงงานในขณะเดียวกันเราต้องมีมาตรการป้องกันด้วย นะครับเรื่องแรงงานเนี่ยในส่วนของการกำกับดูแลความปลอดภัยของแรงงานกัมพูชาทั้งหมดในประเทศไทยเราจะต้องทำยังไงให้เกิดความปลอดภัยในภาพรวม ประการสุดท้ายก็คือรัฐบาลควรจัดตั้งศูนย์บริหารแรงงานกัมพูชาในภาวะวิกฤตโดยอาจจะประกาศนำร่องเฉพาะจังหวัด ที่มีผลกระทบหรือชายแดนนะครับซึ่งตัวนี้ครับเรา มีการสรุปกันแล้วนะครับก็เพื่อที่จะมานำเรียนนะครับส่วน พี่น้องประชาชนนะครับไม่ว่าจะเป็น ภาคเอกชนที่มีแรงงานกัมพูชามากๆเช่นโรงงานน้ำตาลโรงงานอุตสาหกรรมนะครับก็ต้องเตรียมความพร้อมนะครับในกรณีเราใช้มาตรการเข้มข้นต้อง ร่วมมือกันในการอดทนนะครับเพื่อประเทศชาติในส่วนรวมแล้วก็ในส่วนของกระทรวงแรงงานหน่วยงานอื่นๆนั้นเนี่ย ก็ต้องหามาตรการ ในการที่จะช่วยเหลือในการบังคับนะครับใน การต่อสู้ในครั้งนี้ต่อไปเพื่อที่จะ ไม่ให้มีการยืดเยื้อ มาเป็นเรื่องสำคัญนะครับ เรื่องที่3นะครับวันนี้ผมอยากจะนำเสนอ พี่น้องสื่อมวลชนนะครับว่า จากการที่ผมเสนอ ให้รัฐบาลนะครับ มีการยกเลิก MOU 43 และก็ 44 ก็ได้รับการตอบรับนะครับพี่น้องประชาชน คนที่เห็นด้วยก็มากมายนะครับก็ได้ ออกมาแสดงความคิดเห็นในโซเชียลใน Facebook ของผมนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับแล้วก็เพื่อนสมาชิกสสนะครับที่ได้ร่วมลงชื่อในเรื่องของ มีความเห็นด้วยในการที่จะไปยกเลิก MOU 43 และก็ 44 นั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องของกลุ่มสส รักชาตินะครับปกป้องแผ่นดินไทยนะครับก็ ทุกคนนะครับทำงานกันเต็มที่นะครับแล้วก็เราอยากจะให้เร่งดำเนินการ วิธีการแก้ไขเนี่ยอาจจะถ้ารัฐบาลต้องการ อยากจะมี MOU กันจริงๆนะครับก็ไปทำ MOU 68 ก็ได้ แล้วก็ในสาระสำคัญข้อหนึ่งใน MOU 68 นะครับเช่น ทั้งสองประเทศทั้งสองฝ่ายนะครับตกลงในการที่จะขอยกเลิก MOU 43 และก็ 44 และให้นำความต่อไปนี้เพื่อที่จะบังคับใช้ใน MOU ปี 68 ก็ว่ากันไปนะครับในเรื่องของสัดส่วน1ต่อ 200,000 1ต่อ 50,000 เนี่ยซึ่งตรงนี้มันก็จะก่อให้เกิดความเป็นธรรมนะครับซึ่งในรายละเอียดนะครับวันนี้เราค้นหาได้เต็มไปหมดนะครับข้อมูลที่ประเทศไทยนะครับเสียเปรียบ 99% เลยแทบจะไม่มีประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นต้องเร่งรัดดำเนินการยกเลิก MOU ทั้งสองฉบับนะครับในนามมติของ สภาผู้แทนราษฎรเพราะว่ารัฐธรรมนูญในปี 60 เนี่ยครับ ลักษณะการเซ็น MOU อย่างนี้มันผิดรัฐธรรมนูญนะครับเพราะฉะนั้นจะต้องนำมาผ่าน ในส่วนของสภาผู้แทนราษฎร นะครับสืบเนื่องจากเรื่องนี้ครับ วันนี้เราจะเห็นประเทศกัมพูชาเนี่ยครับไว้ใจยาก พูดเรื่อง ขาวให้เป็นดำพูดเรื่องดำให้เป็นขาว นะครับซึ่งตรงนี้ครับมันจะมีผลกระทบ กับประเทศมหาอำนาจประเทศเพื่อนบ้านนะครับที่นำความเท็จไปใส่ร้ายประเทศไทย และก็ประเทศไทยก็ รู้สึกว่าไม่ทันเกมเฉื่อยชาตามหลังเขา1929เสมอ เพื่อที่จะเกิดความชัดเจนเรื่องนี้ครับต่อเนื่องจาก MOU เนี่ยวันนี้ผมทำหนังสือวันที่31กรกฎาคม2568ที่รัฐสภาเนี่ยครับผมทำหนังสือถึงประธานรัฐสภา ก็คือท่านอาจารย์วันนอมวล มัดนอมทาเพื่อที่จะเสนอ ให้มีการเรียกประชุมร่วมของรัฐสภาโดยด่วนนะครับ เพื่อพิจารณาการไม่ยอมรับคำวินิจฉัยของศาลยุติธรรม ระหว่างประเทศนะครับที่เราเรียกว่าศาลโลก นะครับและการยกเลิกบันทึกความเข้าใจ MOU ระหว่างประเทศไทยและประเทศกัมพูชาเพราะฉะนั้นเราเห็นได้ว่า สภาของกัมพูชาเนี่ยครับประธานสภาเนี่ยครับ ไปแถลงข่าวที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ นะครับในนามของสภากัมพูชา แล้วก็ร้องห่มร้องไห้ แล้วก็ใส่ร้ายประเทศไทย เพราะฉะนั้นประธานรัฐสภาไทยแล้วก็รัฐสภาไทยเนี่ยครับเราก็ต้องออกมาให้เกิดความชัดเจน นะครับพี่น้องประชาชนก็จะได้เข้าใจ ว่าประเทศไทยนับตั้งแต่วันที่เราสูญเสียเขาพระวิหารนะครับ กี่ปีมาแล้ว นับตั้งแต่เราสูญเสียเขาพระเราประกาศชัดเจนว่าเราไม่ขอ ยึดศาลโลกเป็นหลักเราไม่ร่วมสังฆกรรม เราไม่ได้อยู่ภายใต้อำนาจของศาลโลกแต่ประการใดที่เราเรียกว่าศาลยุติธรรมระหว่างประเทศเนี่ยครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ครับเพื่อที่จะเกิดความชัดเจนและให้รัฐบาลเนี่ยเข้าไปตอบโต้ในประเทศมหาอำนาจนะครับที่เขายังไม่ได้เรื่องรู้อะไรนะครับให้เป็นหลักฐานยืนยันว่า รัฐสภาไทยประกอบด้วยสสและสวเนี่ยครับได้มีการลงมติ มีความชัดเจนว่าประเทศไทยนั้นเนี่ยไม่เชื่อระบบศาลโลกมาตั้งนานแล้ว ด้วยเหตุผลต่างๆนานาเดี๋ยวจะมีเพื่อนสมาชิกนะครับในที่ประชุมนะครับหลังจากที่อาจารย์วันนอร์ได้บรรจุเรื่องนี้เข้าไปนะครับผมก็ต้องเรียกร้องประธานรัฐสภาไทยแล้วครับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจำเป็น เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ เพื่อที่จะหยุดยั้งและก็ให้มีหลักฐานเป็นลายลักษณ์อักษรว่ามติของรัฐสภาไทย นะครับณวันนี้ครับ ทุกฝ่ายในนามตัวแทนของพี่น้องประชาชนทั้งสภาผู้แทนราษฎรและก็วุฒิสภานั้นเนี่ยครับ มีมติไม่เห็นด้วยในการที่จะนำประเทศไทยเข้าไปสู่ศาลโลก วันนี้ไม่แน่นอนแล้วครับ การบีบอำนาจของประเทศมหาอำนาจไม่ว่าจะเป็นประเทศอเมริกาหรือว่าประเทศพันธมิตรในฝ่ายของอเมริกาและก็ประเทศที่ ประเทศกัมพูชาเขาไปหลอกสำเร็จอย่างนี้ครับ เขาอาจจะโมเมประเทศไทยไม่ได้เป็นฝ่ายโจทก์หรือเป็นฝ่ายจำเลยเป็นฝ่ายถูกฟ้องหรือเป็นฝ่ายสู้คดีนะครับเขาก็โมเมไปฝ่ายเดียวเป็นการไต่สวนฝ่ายเดียวของศาลโลกแล้วก็ใช้ประเทศมหาอำนาจเนี่ยมาบีบประเทศไทย อย่างนี้ไม่ได้ครับวันนี้เราต้องประกาศให้ชัดเจนว่าเราไม่เคารพมติเราไม่ฟังและในการต่อสู้ในการรักษาดินแดนอันนี้ครับเราก็จะนำมาซึ่งรายละเอียด ของ MOU นะครับทั้งเก่ายกเลิกไปเอาใหม่ถ้ามีก็เอาเสียให้มันชัดเจนนะครับเราไม่เคยมี MOU อย่างนี้กับประเทศ เพื่อนบ้านอื่นๆไม่ว่าจะเป็นมาเลเซีย จะเป็น พม่าเป็นลาวสปป.ลาวเนี่ยเราก็ไม่มี MOU ในลักษณะอย่างนี้ในขณะที่พื้นที่ทับซ้อนหรือว่าพื้นที่ที่มีทรัพยากรธรรมชาติมากมายนะครับเราก็ไม่เคยมีแต่ทำไมเราก็สงสัยว่าทำไม ของกัมพูชาเนี่ยมันมีอะไรอยู่ใต้ดินมันมีอะไรซ่อนอยู่ในทะเล ทำไมจะมีกลุ่มใดที่จะมีผลประโยชน์อันมหาศาลมากกว่างบประมาณแผ่นดินเสียด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ต้องทำความจริงให้ปรากฏ และก็ต้องเรียกร้องพี่น้องประชาชนนะครับว่า วันนี้เราต้องสามัคคีกัน ในการที่จะต่อกรกับ องค์กรต่างๆที่ในโลกเรียกขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นองค์กรสหประชาชาติ ในส่วนของ EU ในส่วนของอาเซียนอะไรต่างๆเนี่ย เราต้องดูดีๆนะครับพันธมิตรในชาติอาเซียนของเราเนี่ยก็มี บางประเทศนะครับที่ยังไม่เชื่อเรานะครับการมาตรฐานการเจรจาการใช้การทูตแบบเชิงมีประสิทธิภาพการมีล็อบบี้ยิสต์ในประเทศมหาอำนาจเนี่ยมันจำเป็นไหมถึงเวลาหรือยังในประเทศไทยที่เราจะต้องวางระบบในเรื่องของการเจรจาทางการทูตที่มีประสิทธิภาพ นะครับสุดท้ายก็ ฝากรัฐบาลนะครับในเรื่องของค่าชดเชยบ้านพี่น้องประชาชนพี่น้องประชาชนเดือดร้อนในแนวชายแดนนั้นเนี่ยครับหลักมาตรฐานนะครับในเรื่องของค่าชดเชย1ให้เกิดความรวดเร็ว2ให้เพียงพอนะครับและก็ดูแลอย่างต่อเนื่องนะครับในเรื่องผลกระทบจากภัยครั้งนี้นะครับ ในเรื่องของผู้เสียชีวิตการดูแล บุตรหลานหรือว่าทายาทที่อยู่ข้างหลังนะครับที่เขาได้รับความเดือดร้อนทุกข์ร้อนนะครับแล้วก็เราอย่าเพิ่งไว้วางใจนะครับ การไปพูดคุยกันที่มาเลเซียนั้นเนี่ยครับฝ่ายตรงข้ามเขาไม่ได้ยึดหลัก ตามที่ไปพูดคุยเขายังละเมิดกฎอยู่นะครับในขณะเดียวกันเขาก็ไปพูดอีกแบบหนึ่งนะครับตรงนี้ก็เรียกร้องนะครับพี่น้องชาวไทยที่เราไม่ได้อยู่ในจังหวัดชายแดนเราไปเห็นมาแล้วว่าพี่น้องที่อยู่ชายแดนแล้วเขาก็ถูกได้รับผลกระทบอย่างนี้เนี่ยเขาเดือดร้อนอย่างสาหัสมากกว่าภัยธรรมชาตินะครับภัยธรรมชาติน้ำท่วมท่วมมาเดี๋ยวก็ผ่านภัย ผ่านไปเสร็จแห้งแล้งอย่างนี้ก็เราก็ว่ากันไปนะครับเป็นช่วงฤดูเป็นหน้าแต่ภัยสงครามเนี่ยมันไม่แน่นอนว่าจะก่อตัวจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่เราไม่มีใครที่จะกำหนดได้สิ่งเหล่านี้เป็นความน่ากลัวนะครับวันนี้ผมเรียกร้องให้ประชาชนคนไทยนะครับรักชาตินะครับเราไม่มีโอกาสที่จะเสียแผ่นดินแม้ตารางนิ้วเดียวตารางเซนเดียวให้กับประเทศใดอีกต่อไปแล้วนะครับให้กำลังใจ ทหารให้กำลังใจพี่น้องประชาชนให้กำลังใจผู้มีหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับและก็ให้กำลังใจข้าราชการนะครับที่ได้ทำงานกันอย่างเต็มที่บางหน่วยงานนะครับเป็นหน่วยเล็กนะครับไม่มีใครให้ความสำคัญนะครับก็ขอให้รู้ว่าท่านเนี่ยครับ เป็นบุคคลสำคัญอย่างน้อยตัวท่านเองก็รู้ในตัวท่านเองว่าท่านได้ช่วยชาติช่วยแผ่นดินในวันนี้นะครับก็ขอ นำเรียนสื่อมวลชนนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่ เป็นเรื่องที่เราจะต้องเร่งด่วนนะครับแล้วก็อาจจะให้อาจารย์วันนอร์ได้ บรรจุเป็นวาระด่วนนะครับเพื่อที่จะให้มีการเรียกประชุม ของรัฐสภาต่อไปนะครับในเร็ววันนี้ครับขอบคุณมาก